อย่างแรกเลยครับ มันเป็นความชอบผมตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่จำความได้ผมก็มาเลี้ยงไก่กับตากับปู่กับย่าอะไรเงี้ยครับ ก็ทำไก่มาตั้งแต่ไหนที่บ้านเล่นไก่อะครับ เราก็เลยรักไก่ตั้งแต่นั้นมาเลย มันไม่ได้แค่ความชอบมันเป็นความรักครับ สวัสดีครับ ผมบาสสอเฉลิมฟาร์มนะครับ มันก็ห่างจากไก่ไปสามสี่ปีแล้วพี่ แต่ว่าเราเลิกไม่ได้ เราก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม แล้วผมก็พัฒนามาเรื่อยๆนี่แหละครับ ก็มาแบ่งไก่ให้พี่น้องผมใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นอาชีพอิสระครับพี่ ของผมก็จะมีอยู่ประมาณสามสี่ตัวครับพ่อพันธุ์หลักครับ แล้วก็แม่ไก่ประมาณยี่สิบกว่าแม่ครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจ่ายผลงานให้พี่น้องไปเล่นอยู่ก็ผลตอบรับมาดีครับพี่ ผลตอบรับมาดีมาก เดือนนี้ผมแบ่งไปก็ส่วนมากลูกค้าแจ้งข่าวดีมาให้หมดเลยครับส่วนมากนะครับ ถ้าบางตัวอย่างน้อยมันก็ต้องมีไม่เก่งบ้างแหละ เราเพาะไก่กันมันก็มีอยู่ว่าพ่อแม่ดี บางทีคอกนึงอาจจะไม่ดีตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่ส่วนมากมันก็จะดีหมดอะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าเอาไปใช้ผลงานได้จริงหรือเปล่า ก็อยู่กับคนเลี้ยงนะครับพี่ อ่าของผมจะมีโกเซมฟาร์มครับ แล้วก็มีของของพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณครับ แล้วก็จะมีของพี่โยโชคลาฉายครับ ก็ผมก็นำเข้ามาครับอันไหนที่ผมชอบสายไหนผมก็นำเข้ามามาพัฒนาต่อยอดครับ ก็ของผมก็ยังบอกไม่ได้เลยครับพี่เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายด้วยครับ ได้มาแบ่งไปก็ค่าใช้จ่ายก็พอมีครับ แต่ว่าก็เลี้ยงครอบครัวได้ดีกว่าทำงานโรงงานแน่นอนครับ ส่วนมากอ่ะจะเป็นฝั่งลาวนะที่ผมเคยส่งไปนะ ฝั่งลาวนี่เขาจะชอบปากก่อยมากกว่า แต่ถ้าฝั่งไทยจะชอบพม่ามากกว่าครับม้าล่ออะไรอย่างเงี้ยทำไก่เหลี่ยมมีแข้งอย่างเงี้ย บางทีถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าโรคห่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ลง เราก็ต้องคอยกำจัดพวกไอเขาเรียกอะไรนะพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ยเราต้องทำในเล้าทุกอ่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ครับพี่ เราก็ต้องฉีดฉีดกันพวกเชื้อโรคไปติดกันอย่างเงี้ยพี่พวกไรไก่อะไรเงี้ยก็ได้ครับ เราต้องดูแลครับเลี้ยงไก่ก็มีแค่นี้ครับพี่ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ ตัวผมจะชอบไก่ที่ผ่านสนามมาจริงใช้งานได้จริง เอามาเพาะกับแม่พันธุ์หลักที่เรามีเชื้อสายเลือดดีๆเอามาเข้ากัน อันนี้จะเป็นโซนไก่เลี้ยงครับโซนนี้ก็จะเป็นไก่หนุ่มที่ผมไปทำการแสดงครับตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งสงกรานต์นี้ก็เอาไปทำการแสดงนะครับพี่อันนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับที่เป็นโซนออกกำลังกายไก่ครับเพราะผมก็จะบ้านๆเลยให้วิ่งอยู่ที่ดินเลยไก่มันจะมีความแข็งแรง นี่ก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะผมจะขังตัวผู้กับตัวเมียให้ติดกันไว้ก่อนนะพี่แล้วผมก็จะเข้าล็อกผสมครับ ก็จะมีโซนไก่ปล่อยครับไก่ข้างนอกครับก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์อีกโซนหนึ่งครับที่ผมปล่อยเลี้ยงเหมือน ชาวบ้านเลยครับเลี้ยงแบบธรรมดาเลย โซนนี้ก็จะเป็นไก่ที่ป่วยอยู่ครับเป็นโซนที่ไก่เขายังไม่พร้อมที่จะเอาไปคัดนะครับจะเป็นโซนนี้ครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ แปด สอง สอง หก เจ็ด ครับผมชื่อบาสครับติดต่อได้โดยตรงเลยครับจะทักมาแบ่งแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์ก็สอบถามผมได้เลยครับ มีทุก มีทุกสายครับเกือบทุกสายครับก็แนะนำได้ครับ ถ้าเราชอบไก่รักไก่เอาแค่นี้พอครับแค่เราชอบเรารักเราไม่เบื่อเวลาเราทำก็พอ ยังไงเราก็ตั้งใจทำกับผลที่ออกมายังไงก็ดีแน่นอนครับผมเชื่อในอย่างนั้นครับ